มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฟิล์ม รัฐภูมิขอชี้แจง พร้อมพูดขอโทษกรรชัย ต่อหน้าสาธารณชน จากประเด็นร้อนแรงนะคะ ที่มีปมคลิปเสียง ที่หนุ่มกรรชัยได้ฟังแล้วมีการอ้างถึงตนเองในโลกออนไลน์ ล่าสุดนะคะ หนุ่มฟิล์มออกรายการคนดังนั่งเคลียร์เปิดใจ เคลียร์ครั้งแรก เปิดในรายการ เปิดคลิปเสียงฟังดีๆ มีการตัดต่อให้กระชับเหมือนจะทำให้เรียกรับเงิน ยี่สิบ ล้าน ตนเองพูดด้วยความสุดจริง และยินดีให้ตรวจสอบ ผมไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมาก่อน เขาติดต่อมาว่าอยากจะเอางบตัวนี้มาทำ พี อาร์ กับบริษัทของผม ผมรู้โจทย์ว่ามี ยี่สิบ ล้าน เขาก็ไม่ได้รับเลือกบริษัทผม ภาษาชาวบ้านคือเขาไม่ได้จ้างงานผม ที่พี่หนุ่มเขาด่าถูกต้องแล้วครับ ผมน้อมรับ ผมผิดจริงๆที่ผมไปอ้างเขา ด้วยการที่เขาอยากได้งาน เพราะผมไม่รู้จะอัดเสียง ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาเสียงผมมาเผยแพร่อะไร ณ วันนั้นที่เขายังไม่เกิดความผิด เราเป็นบริษัท พี อาร์ ก็ทำสำเร็จเป้าหมายให้เขามาอธิบาย ใครจะเชื่อก็ขึ้นอยู่ที่เขา ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ฟิล์มและก็รายการ งบ ยี่สิบ ล้านบาท เขาเป็นคนเสนอ และผมไม่ได้ทำงานให้เขา ผมถึงบอกว่าในมุมที่ผมผิดอ้างรายการพี่หนุ่มผมขอโทษเขาไปผมอยากได้งาน ที่คนมองว่าผมรีดทรัพย์มันไม่ใช่แบบนั้น ผมเป็นบริษัท พี อาร์ present ทุกอย่างให้เขาเชื่อถือ ถามพวกบอสบอสทั้งหลายในวันนั้นได้เลยว่าผมรับเงินหรือเปล่า ผมไม่รู้จักกับบอส บอสดิไอคอน รู้จักแค่แซมมินและกันเท่านั้น เป็นคนในวงการบันเทิง และมีบางช่วงบางตอนอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าอยากเห็นฟิล์มตั้งหน้าตั้งตาอธิบายหรือพูดขอโทษคุณหนุ่มกรรชัยต่อหน้าสาธารณชน ฟิล์มบอกว่าพี่หนุ่มโทรหาผมตั้งแต่เมื่อวาน มาว่าผมรับฟังทุกเรื่อง รวมไปถึงในรายการด้วยที่แกว่ามาผมก็ผิดจริงๆ เห็นว่าวันนั้นเขายังไม่ได้เป็นผู้กระทำผิด ก็เลยเห็นว่าไปออกเลย ผมอยากให้คนนี้ไปออกรายการพี่หนุ่ม อยากให้คนที่สนใจเรื่องของเขาได้ดูด้วย ผมมีเจตนาแบบนี้จริงๆ ผมไม่มีเจตนาจะเอาอะไรมาฟอก เพราะวันนั้นเขายังไม่ได้กระทำผิด ผมบอกพี่หนุ่มว่าผมขอโทษ รับฟังที่พี่ว่าเพราะว่าปกติพี่หนุ่มเป็นคนที่พูดกันเล่นๆแรงๆแบบนี้อยู่แล้ว ผมเสียใจมาก เสียใจตั้งแต่เมื่อวานที่เขาโทรมาแล้ว เพราะไปทำให้เขาเดือดร้อน และไปทำให้คนดีๆคนหนึ่งถูกมองเข้าใจผิดหรือเปล่า ด้วยตัวผมเองก็ต้องขอโทษเขาจริงๆครับ ถ้าเขาแจ้งความหรือว่าดำเนินคดีอะไรก็ตาม ฟิล์มก็ต้องขอโทษ ตามการกระทำของตัวเอง ฟิล์มบอกว่าถูกต้องแล้วครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ